ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มี Toyota Tiger D4D คันนี้ก็ท่อเดิมๆเลยครับผมมาดูงานเก่าก่อนเป็นยังไง คันนี้ท่อเริ่มหมดสภาพแล้วเร่งไม่ค่อยออกด้วย คันนี้น่าจะจอดนานแล้วข้างในมันจะฝ่อเร่งไม่ออกหมดท่อ ก็คือฝ่อขึ้นสนิมหมดแล้วอันนี้ถือว่าแป๊บค่อนข้างโตพอดีใช้ได้แล้วนะครับผมแต่เรื่องมันหมดสภาพ ก็มาทำคอหน้าใหม่ คอหน้าใส่เรียบร้อยแล้ว เดินเป็น2 นิ้ว 2ตัวยึดสำคัญนะครับคันนี้ใส่คอยึดไว้ข้างหน้าอยู่ข้างบนเหมือนเดิม อันนี้มีเดิมๆมามีแคทด้วยเราก็ใส่แคทกลับเหมือนเดิมแคทก็ย้ายลงล่าง นะครับผมย้ายแคทลงล่างเดิน2 นิ้ว 2ใส่ท่อใบพัด แล้วก็ท่อพัก แล้วก็แถมปลายนะครับผมชุดนี้ก็อยู่ที่ 17,000 มาเร่งฟังเสียงกันด้วยครับผม พ่อ คันนี้ก็จะเสียงใสๆสั้นๆเสียงเทอร์โบออกแล้วมาที่แรกนี้เร่งไม่ออกเลย ครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วครับผม